มาค่ะมาค่ะทุกคนค่ะได้เวลา <laughs> ชงเฮโมฮิมอีกแล้วติดใจติดใจฉีกแล้วนะคะ นี่เลยเอาลงไปนะคะเห็นหน้าตาของอันนี้ไหมคะเห็นหน้าตาของเฮโมฮิมหรือยังคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวคุณจี้รูดให้เห็นดู นี่เลยนะคะสีอย่างนี้เลยนะคะสีเข้มๆเลยเพราะว่าสกัดเข้มข้นเนาะสกัดเข้มข้นมาจากโบตันกดหัวบัวและตังกุยนะคะแล้วมีส่วนผสมของน้ำผึ้งนิดนึงนะคะเพื่อทำให้รสชาติเขาแบบไม่ขมจนเกินไปนะคะเพราะว่าเนาะแต่เป็นรสชาติที่แบบใช้ได้เลยนะคะปกติคุณซี่ก็ทานแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่เราได้ชงอะค่ะได้ลองชงกับน้ำร้อนนะคะแล้วก็ผสมน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคือเพื่อนๆค่ะมันอร่อยมากมันรสชาติกำลังดีคุณซี่เติมน้ำร้อนแล้วนะคะนี่เลยนะคะคือมันอร่อยมากมันเป็นรสชาติกำลังดีอะเลยติดใจเลยนะคะชงเลยแล้วทำให้เราแบบคือมันเข้ากระแสเลือดได้เร็วด้วยนะคะตัวน้ำร้อนจะเป็นตัวนำพาแล้วทำให้เราแบบดูแลสุขภาพได้ดีมากๆเลยนะคะฟื้นตัวได้เร็วเวลาที่แบบเหมาะสำหรับใครบ้างเฮโมฮิมนะคะเหมาะสำหรับคนที่เนาะพักผ่อนน้อยนะคะหักโหมทำงานหนักนักเรียนนักศึกษาแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานหนักเนาะนักเรียนนักศึกษาก็ใช้สมองเยอะใช่ไหมคะก็อาจจะเกิดความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียก็ทานได้เลยนะคะทานได้ทุกคนเลยนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็ยิ่งเวลาถ้าลักษณะที่ชงเนี่ยมันทำให้เราแบบคือมันเข้ากระแสเลือดได้เร็วขึ้นนะเพราะน้ำร้อนเนาะน้ำร้อนเป็นตัวนำนะเดี๋ยวคุณที่ขอเทน้ำผึ้งลงเลยนะคะ ขอเทน้ำผึ้งลงเลยวันนี้จะชงให้เห็นว่าชงน้ำผึ้งด้วยนี่เลยนะ <laughs> แอบใส่น้ำผึ้งก็จะไม่มีอันตรายนะเพราะคุณจี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเกินอะไรนะคะคือสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ พวกนี้เราดูแลตัวเองอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้ทานหวานเกินนะเราก็ แต่เรื่องพักผ่อนน้อย <laughs> ยังพยายามปรับตัวเองอยู่นะพยายามปรับตัวเองอยู่เพราะว่าเวลาดึกๆแล้วคือมันสมองมันแล่นนะคะคือมันก็จะทำงานเพลินเนาะจนแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเหลือบดูนาฬิกาตีสองตีสามทุกทีเลยนะคะเมื่อคืนก็รู้สึกจะเกือบตีสองนะมัวแต่หาร้านที่แบบจำหน่าย iPad อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเนาะคือหามาไว้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพราะว่าการปรับทำให้ตัวภูมิต้านทานในร่างกายเราแข็งแรงขึ้นน่ะแล้วเรามีเม็ดเลือดขาวเพิ่มมากขึ้นน่ะช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นน่ะเป็นหน้าที่ของเฮโมฮิมเลยนะคะเพราะว่าช่วยตัวในเนี้ยมีตังกุยกดหัวบัวโบตันจีนทุกคนจะรู้เลยสามารถไป search ได้เลยนะคะว่าตัวเหล่านี้บำรุงสุขภาพส่วนไหนบ้างคือรวมความนะบำรุงหมดทุกส่วนในร่างกายเลยนะคะที่เป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวคุณพี่ไปทานก่อนแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ